Report
การสุ่มคือสิ่งที่ดีที่สุด
แล้วคุณไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรขอให้คุณสุ่มมาไว้
นั่นแหละทีหลังก็อย่าอ่านหนังสือสอบแล้วก็สุ่มไป
เฮ้ยยังไงล่ะ
Secure the area. Keep the bombs protected.
ไอ้เกะกะขวาอ่างเรา
อ้าวเฮียเผื่อถอดแว่น
Op 4 has located a bomb.
โอ้แล้วไม่การโดนด้วย ผิดหวังครับผิดหวัง
เกือบแล้วเกือบแล้วหัวกู
เฮ้ยกูแม่นนะเว้ย
Op 4 has located a bomb.
แม่น
Plan your defenses accordingly.
นั่น ส่งมาแต่ละตัว ชนกันยับไปหมด
ปิดหน่อยครับ
โอ้เกี่ยวไปก็ได้
10 seconds.
เร็วเหลือเกินสโมกน่ะ
แล้วใครอีกอ่ะ
ไม่มี
โอ้ผิดหวัง
แล้วสาระไอ้เหี้ย
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
การที่มึงตั้งกันคาวิดคาอิดก็หมายความว่ามึงกันพอยต์ด้วยตัวเองไม่ได้แค่นั้นเหรอวะ อ้าชั้นสามเข้า
สภาพมันก็จะกลายเป็นแบบเมื่อกี้อย่างเงี้ย
สโมกี้อยู่นอกพอยตี้
โอ้ทันเดอร์เบิร์ดวางได้สุดยอดมาก
เนี่ยตรงนี้มีหนึ่งอ้า โอ้ยโดนแจ็คเข้าด้วยลาก่อนทุกคน I am dead
วางแถวนี้วางแถวนี้เลยวางแถวนี้เลย
I am not dead fuck you don't
นั่นแหละบอก
เฮ้ย
สวยวางหน้า
กูอยู่ได้ไงกูฆ่าจะเข้าไปแล้วฮัลโหล
กูจะไปช่วยยังไง
Last man standing ไงสัตว์
double kill
ออกเลย
เอ้ยมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูช่วยยิงกูช่วย
อยู่ไดเนอร์
เดี๋ยวกูช่วยยิงด้านบนไปช่วย
โอ้ใครมันยิงงูขึ้นมาวะ
ไม่กูยิงช่วยไง
มีโซเฟียอยู่นอก point เราอะ
เรียบร้อยเพื่อนกูตาย
เอ็ดโลเอ็ดโลเอ็ดฮาร์ฟไม่ได้โล
กำลังกลับลงไป
หน้าคาเฟ่เป็นเอ็ดไหม
กำลังกลับลงไป
ก็แหละเลือดพี่เยอะมากถ้ามันวิ่งมามันบอกเลยพี่นี่สุดยอดเลยล่ะ
กำลังค่อยๆลงไปเพราะกูวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ถูก ใครเจาะอะไรอยู่หน้าแดกหัวเหลือเกิน ได้ยินเสียงใช่ไหม อ๋อไม่ได้เจาะ
Op 4 last operator standing.
อ้าว
Op 4 eliminated. Mission successful.
มึงดูนะ
เขาก็เห็นอยู่ว่ามีไฟฟ้า
ไม่มีมันเป็นมิว
หมูเตะหมูเตะ
เมื่อกี้โดนหมูเตะเมื่อกี้
หมูเตะ
เจาะไม่ได้หรอกพวกมันนะกะโหล
โอ้โหชั้นล่างสุดกับชั้นบนสุดแต่ละห้อง
โอ้เดี๋ยวชั้นนี้อันตรายชั้นนี้อันตรายมาก หัวเนี่ยอันตรายมาก เห็นห้องนี้คิดถึงน็อต หัวอันตรายมาก
ให้น็อตมันแบก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูรอดได้ไงว่าคนสามคนวิ่งลากกูไอ้สัสบ้าเปล่าไอ้เหี้ย
ตอบคำถามนั้นด้วยเพราะว่ามี Thunderbird นี่ไงนะใครก็ได้วิ่งไปแปะแฮทให้หน่อยดิ
แฮทไหนอีก
ออกยังไงดีวะ
โอเติม RP ไอ้สัตว์ทำไมต้องมีตอนนี้ด้วยเฮ้ย เสียใจจริงๆเลย450ที่เติมเลเว่นไป แย่ว่ะ
นกกระปูตาแดงน้ำแห้งกระตา
Secure the area. Keep the bombs protected.
Secure the bomb ทำไมมาถึงมันแตกเลยวะ
แตกอยู่แล้วแตกอยู่แล้ว
ก็นั่นแหละนั่นแหละคือคำถาม
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
เอ้ยอีกแล้วอ่ะ
New camera feed up and running.
มึงเป็นนิ้วไอ้เหี้ย
กูบังบันไดหมดแล้ว
Activating camera.
10 seconds left.
นี่สภาพถ้าเกมนี้ยังมีแบบใช้ฮอนโหนลงมาได้อยู่
5 seconds.
ด่านนี้มันกันยังไงวะ
เอาล่ะใครอยู่ห้อง นี้
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
ฮะ
มึงวาง Thunderbird แล้วคือแบบมึงไม่ต้องออกจากห้องนั้นเลยอ่ะ
กว่าจะล่นกันหมดเนี่ย
This is my home now.
โอ้โห
โยนไม่ถึง
ว้าว
กูเสีย C4 ไปแล้วหนึ่งมัน อย่านะมอง หมายว่าไง
ไม่รู้จะวางตรงไหน
This is my kingdom come. This is my
This is
คำ
เอาง่ายๆเดี๋ยวกูวิ่งปาดสี่อันแล้วกูเอ้ยวิ่งปาดสามอันพร้อมกันแล้วกูวิ่งไปบูให้หมอไว้ปะ
มันได้แค่อันเดียวถ้ามันเลื่อนมึงเต็มอยู่อะ
ใช่อ่ะ
เออ
มันมีคนทำมีมไหมเนี่ยจำไม่ได้ป่ะเพลง Radioactive อ่ะ
อู้อู้อู้
ที่มันจะมีแบบ waking up อ่ะ
Waking up
Waking up I'm waking up
หมอก หมอก
and I'm
หมอกคิดถึงหมอกเลย
หมดแล้ว
เอาเชี่ยหมดแล้ว
รอ reload
แล้วก็แต่
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัว
Waking up
โอเคโอเค แบ่งกันแบ่งกัน
ขอหน่อยเออ กูอยู่เลยแล้วกัน
Op 4 located a bomb.
แบ่งกัน
Protect it.
อยู่เลยแล้วกัน
ไม่โดนมาไม่โดนมาไม่โดนมา ไปบนหัวไปบนหัว
หมดดีแล้วกัน
บนหัวไม่โดนเนี่ยวะ ใช้อยู่ใช้อยู่
ไปมึงอะไป
ก็ได้ชาวตีจัด ขายดีไว้วันนี้
ขายดีเฉย ปักกี้
โดนมาโดนมาเฮ้ยปล่อยให้โดนมันเข้ามาปล่อยให้โดนมันเข้ามาถ้ามันอยากเข้ามาเราจะให้มันเห็นเลย ว่าเราอยู่กันยังไง
อ้าว
เออ
อ๋อเห็นแล้วเจอมาประตู นี้เลยประตูนี้เลย
ไอ้หน้าต่างบนหัว
เรามันเข้าเรามันเข้า
หน้าต่างบนหัวแทชเชอร์มาร์ค4ฟิว
โดนไอ้สัตว์
Reloading mag.
เอาไงต่อดีอะพวกเรา
เอาก็อยู่ในห้องนี้แหละมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
Waking up Waking up
มันไม่ได้นะมัน defuse ได้นะห้อง A
อย่างแต่ห้อง A ยังไม่มีห้อง B ดิไม่ใช่ A
ฟิวมันเดินไปแล้ว
15 seconds.
ถ้ามันวางห้อง A ทำไงเนี่ย
10 seconds left.
ไอ้นี่ตรงนี้ตัวนี้ตัว ตรงโซฟาหนึ่งตัว
Op 4 last stop standing.
ตัวไทยนี่
บล็อก มอสปาร์
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
ไม่ได้ช่วยงานแล้วก็อยากชนะว่ะ
ถ้าชังก้าจุด
ห้องแม่งอย่างนี้อะไรเฮีย
เฮ้ยวันนี้ขายดี
บอกแล้วเข้าห้องเฮียนั้นออกไม่ได้
เหมือนเสพติดยา เข้าไปแล้ว ต้องการโอ้โหอยู่เลยแล้วกัน
เหมือนกันจา เหมือนกันจาสีฟ้าไอ้เหี้ย
กันจา
อันจัง
เฮ้ยขุนคอน
กูมาปั๊มกูมาปั๊มแต้ม จะได้ถึงมันหน้าบ้านจะเนี่ย
อย่างนี้
ปั๊มเตียง
ปั๊มแต้มนี่คือไงคือมึงไม่อยากให้กูโชว์อินนิดนะไอ้สัส
เปมเจนชินน่ะรหัสนายอ่ะเพชรพร้อมยัง
แต่ตู้ยังไม่เข้านะ
เทพสายฟ้าก็ดองไว้ก่อนไงก็ถามอยู่พร้อมยัง
ก็พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเค
รหัสกูมีเรซินอยู่20-30 อันมั้ง
พร้อมแล้วที่หมายถึง พร้อมแล้วที่หมายถึงนี่คือแบบการันตีเลยใช่ป่ะ90 โลอ่ะ
ใช่
90 โลเหรอมึงดองไว้เท่าไหร่เนี่ยเฟรม
กดไปแล้ว30
เลยเหรอ
กดได้อีก40
อ๋อ
Need to use your drone to locate a bomb.
ไม่รู้คุณจองมาแค่นี้ก่อนเลยจะแย่ง
เขาบอกประมาณ70 กว่า70 กว่าโลอ่ะก็เปอร์เซ็นต์เริ่มสูงแล้ว มันค่อยๆเพิ่มเรื่อย
แต่ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะ90
แต่กูว่า90มา2รอบแล้ว
เฮ้ยส่วนใหญ่กูอยู่ประมาณ70-80ก็ได้ แต่กูเคยได้2 รอบเองกูได้แค่ชายกับจีน
โอ้ยสแกนไม่ทัน
แต่ก็บ่นว่ากูเห็นแค่2ตัวนี้เอง
10 seconds to insertion.
โอ้ยถึงเวลาครับขันแล้ว
โอ้เดจาวูไอจะบี
โอ้ อะไรกันเนี่ย
เดบีบอยไอลองฟี
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ต้องเพลงไล่มนต์เลย
ผมมึงล็อกไว้เลยล็อกไว้เลยล็อกไว้เลย
ถ้าไล่มันต้องแบบ Deja vu I am been to this place before I on the street and you only you
นี่มึงบอกว่ามึงจะทุบกูก็ไม่นึกว่าจะเอาขนาดนี้
เย่
โคตรปั๊มแต้มเลย ไอ้เหี้ย
ไปหมดไปหมดลุย
โอ้แม่งเจาะรูแบบ
เสียงไม่เหมือนกิ้งมาลงมาข้างล่าง
ที่นี่มันไม่มีเอ้ยยึดแม่โอ้
ม็อกล็อกม็อกม็อก
โอเค
ชั้นสามมีคนหนึ่ง
ชั้นสามมีมอตตี้
ของมาตีได้เหี้ย
เก็บได้ปะวะ เก็บไม่ได้
ได้
ทางนั้นถ้าต้องการกูบอกนะวิ่งไป
ช่างแม่ง
ผมดูกูเล่นผมดูกูเล่น
เอ้า
ประตู
แต่ว่า
นี่ประตูเดี๋ยวพี่ออกมานี่
Device ready.
เฮ้ยมันไม่นี่ตรงนี้จริงดิ บนหัวมีนะบนหัวเรามีนะ
ออซี่โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
ใช่ใช่ โดดลงไปไหนอ่ะ
โดดลงมาหาหัวมึงอะ เสียงโคตรใกล้เลยอะ
เอ้ยเฮียมองไม่เห็นไอ้สัตว์
บอกอยู่ว่าโดดลงมาหาหัวมึงอะ
โดดเฮียอะไรล่ะ <laughs> มึงอยู่ทางนู้นมันไม่ได้โดดลงมา
ลืมเช็ค
The defuser has been secured.
อยู่นี่
Retreating retreating อย่าไปไงดีกู
ตรงนั้นมันยิงทะลุได้ป่าวะ
ดูตูดมันให้เฟรม
ได้
กูเบื่อจังเลยคนดำมาจากเกมดิ
ชุดพอพีท
แม่งมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้
ชุดพอเอาชุดออกพอ
มันไม่ได้อยู่ที่คนดำพีทมันอยู่ที่ซื้อ
มึงช่วยแต่งกันแบบ มึงช่วยแต่งกันแบบ skin สีทองอะไรอย่างนี้สีชมพูอย่างนี้ได้ไหม สีแดงแป๊ดลงสนามสีเหลืองเงี้ย
เฟรมเราไม่มีเวลานะ
สีเขียวเงี้ย
คุณต้องเริ่มจัดจาน
เออใส่ทำไมสีดำ
15 seconds remaining.
Don't have the time for it
เอ้า ตรงนี้มีประตูด้วยว่ะ
ไม่มีกูขึ้นละวิ่งเข้าละ
10 seconds.
วิ่งเข้าแล้วต้องวิ่งเข้าแล้วต้องวิ่งเข้าแล้วต้องดันแล้วคุณไม่มีเวลาแล้วต้องแพ้แล้ว
5 seconds.
ดันเข้าไปดันเข้าไปอย่ากลัวดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปเลยนั่นแหละ
No longer in your possession.
สวย
วิ่งเข้ากำแพงอลู นี
Down to 1 friendly. You're out of time.
เนี่ย ภาพกีฬามัน
รับชมภาพกีฬามันๆกันสักครู่นะ
ได้พิสไตล์
กูมีแทชเชอร์กูเป็นแทชเชอร์
ไปได้เวลาครับขัน เอาวะหลังจากที่กูไล่ทุบมาทั้งเกมกูได้แต้มขึ้นมานำไอ้เฟรมแล้ว
ไอ้เหี้ยไปปั๊มแต้มจน666
ทุบจนค้อนพังเลยมั้งไอ้เหี้ย
อัญเชิญซาตาน
เฮ้ย
เข้าไง
ไม่รู้อะทีหลังกูสงสัยอะไรกูยิงไปก่อนเลย
สงสัยว่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
อ๋อ อ๋อ
Need to use your drone to locate a bomb.
อ๋อ
การตามตัวป่ะ
เช่นอะไรเช่น อะไร
Drone has located a bomb.
โอ้ทำไมต้องเป็นกูที่โดนคนแรก
เออ
เฮ้ย
แคสเซิล
ขาเข้าไม่โดนมอสซี่ขาออกโดนมอสซี่ไอ้สัส
แคสเซิลกับแคปแคนอยู่ชั้นสอง
มีมอสซี่อยู่ชั้นหนึ่ง
โอเค แคสเซิลชั้นสอง
เรียบ
เก็บพาดีแล้วแต่ว่าโดน spawn peek แน่ๆ
10 seconds to go. Insertion in 5 seconds.
Proceed to bomb's location and defuse it.
มึงมาขอเวลาฝึกตอนในนี่เลย ตอนคริสต์มาสเลย โคตรเท่
เราจะ
บอก
ต้อง
ตบ ไปดูแฮกแมปออน
นี่กูทำโจทย์ถ้าไม่มีใครสั่งกูไม่ทำ
ฟิวเจอร์เดินไปทางซ้าย29และเดินตรงมา19ฟิวเจอร์เลี้ยวขวา ฟิวเจอร์เดินตรง 29
คนคาเฟ่ปะ Let's paste the big fucking hole ไอ้เหี้ยมีเธอไหมไปละ
อ่า
ไม่ใช่มีเธอไหมมีหมูเตะ
เฮ้ยเออพวกมึง
ไอ้นี่แล้วไอ้นี่แล้วตันแล้ว15 วิ15 วิหมูเต้หาย15 วิ
เอแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
Big fucking hole
เจ็บเจ็บคาเส้นเจ็บคาเส้นเจ็บ โดนมันแตกโดนมันแตกโดนมันซี่แตก
โอ้อารุณี
เซฟเลยอิเล็กทรอนิก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เย็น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  The big fucking hole
Really big fucking hole coming right up. คาเส้นเจ็บคาเส้นเจ็บ
นี่มีคนหนึ่งนะตรงมาห้ามีคนหนึ่ง
โอ้ โดนเลยวะ
เฮ้ยปลาโดนมึงปลาโดนมึง
<laughs> โดนเลยวะ
คาเส้นตายกูโดนหลอยด้วย
ไอ้เหี้ยยิงไม่ทัน
ทางนี้เข้าระวัง เฮ้ยลูกกิมจะฆ่ากูเหรอ ตัวนึงเจ็บตัวนึงเจ็บมันอยู่
หมอกโดนตรงไหนวะ
ทางเดินยาวมอสซี่
กำลังเข้ากำลังเข้าพอยแล้วเข้าพอยแล้วโอ้ยนะมีไกลๆตรงนี้
The defuser has been recovered.
คุ้มหัวคุ้มหัว
ไหนเจ๊ เฮ้ยมันมีคนอีกโอ้โหม็อกซี่อยู่ด้านบน
OpFor last stop standing.
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ไปละจ้า
Bomb defusion initiated.
Get out get out get out get out.
Protect the defuser.
ม็อกซี่ชั้นสองม็อกซี่ชั้นสองดักตรงบันไดได้
ดูโดนให้ด้วยไปละ
โอ้ยเย็ดแม่
นี่ไม่ใช่นี่หว่า อยู่ไหนวะ
ลงมาแล้วซ้ายมือซ้ายมือเจอซ้ายนาฬิกา
ซ้ายนาฬิกาของมึงหรือกู
ซ้ายนาฬิกามึงอะ โอเคหลังนาฬิกาเจอหลังนาฬิกา
ยิงสู้อะไรกันอยู่เนี่ย ยิงสู้อะไรกันอยู่
OpFor eliminated.
หลังนาฬิกา
เคยได้ยิน12 นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ยหลังกูกับแตกนี่หว่าไอ้เหี้ย
กูลืมไปว่ากูลืมไปว่าซ้าย
อะไรคือหลังนาฬิกา
กูลืมไปว่าซ้ายมือมึงมันเป็นบาริเกต
ฟอสด้วยป่ะ
เออนั่นแหละอันเดียวกัน
แค่คนละอันไอ้เหี้ย
บันเลน barricade คือ
ภารกิจได้เลยพอเป็นให้ได้
เดี๋ยวนะ barricade คือ reinforce อันเล็กจำไว้
สัตว์ โล
จำได้ป่ะเฟรมในอันเนี้ย
หึ
Winter Soldier and Falcon and Winter Soldier ตกลงจำไว้นะเว้ย จอมเวทคือพ่อมดที่ไม่มีหมวก
อ๋อ You don't know what difference between sorcerer and wizard.
ไอ้แป๊บนึงนะ เอาเปิดซองก่อน
Sorcerer คือไม่มีหมวก
นี่ไม่มีพ่อมด
เฮ้ย